ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมกับผมอัปเดต patch ใหญ่ครั้งแรกนะครับของ Black Desert Mobile Server ญี่ปุ่นครับก็คือบอสนั่นเอง World Boss นะครับก็จะมาช่วง 6 โมงเย็นครับดูด้านซ้ายบนเห็นไหมที่เป็นรูปบอสนั่นแหละมันขึ้นคำว่า new อยู่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เลือกบอสด้วยนะครับพอดีบอสตัวล่างยังตีไม่ได้ใช่ไหมตีไม่ไหวครับก็ตีบอสตัวนี้ไปก่อนนะครับก็กดตกลงเลยนะครับตัวละครเราก็จะทำการวาร์ปไปยังแผนที่ที่เกี่ยวข้องซึ่ง World Boss เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่า World Boss แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะของการลง dungeon อยู่ดีแต่ว่ามันลงกันหลายคนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่คนนะเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นว่าเป็นสมาชิกตี้เหมือนกับว่ามันก็นะเป็นลักษณะของการลงดันสู้กับบอสตัวใหญ่ๆซึ่งผมใช้เวลาในการสู้ครั้งแรกนานมากคือ25นาที <laughs> ประมาณนั้นนะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันละกันนะครับ โอเควิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เข้าได้วันละครั้งนะครับก็คือเริ่ม6โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับก็เข้ามาตรงนี้เลยวงๆตรงนี้นะครับแล้วก็กด ตรงกลางนะครับแล้วก็กดด้านล่างเห็นไหมครับมันก็จะเข้าสู่การต่อสู้กับบอสเลยครับผม โอเคไป บอสมายังเอ่ยนี่ดูคนเนี่ยเห็นไหมคนเพียบเลย เริ่มสู้กันแล้วนะครับโอเค ห้องหนึ่งมีไม่รู้กี่คนนะใครรู้ก็พิมพ์บอกหน่อยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาบรรยากาศมาให้ดูนะครับโอ้ ซึ่งผมปล่อยบอทไม่ไหว <laughs> คือผมต้องเนี่ยผมปล่อยบอทแล้วผมต้องคอยหลบอะครับคือมันจะมีท่าเอามือกวาดเห็นป่ะผมก็ต้องหลบ แล้วมันมีท่ามือกวาดมือทุบพ่นไฟแล้วก็เอามือทุบแล้วมีไฟด้วยอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยมันเอามือทุบแล้วเนี่ย เวลาหลบก็หลบดีๆแล้วกันถ้าหลบผิดไปผิดทางนี่ก็คือนะก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยมาอีกแล้วครับเห็นไหมทุบแรงนะครับก็ทำให้ล้มได้เลยนะครับ นั่นแหละก็ปล่อย skill ไปให้เต็มที่ครับ เฮ้ยเลือดลดเยอะกว่าเมื่อวานอีกคือเมื่อวานนะผมใช้เวลาในการฆ่า25นาทีครับผมอันนี้เข้ามาแป๊บเดียวเองเลือดหายไปแล้ว1หลอดนะครับก็ค่อนข้างรวดเร็วครับ เนี่ยลักษณะของ World Boss ก็จะเป็นราวๆเนี่ยคือเราก็พยายามหลบท่าโจมตีของบอสให้ได้แล้วกันนี่มันจะทุบแล้วนี่ไงหลบไม่ทันก็ล้มไป มาแล้วลบ เราแขนกวาดนะครับซึ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยกวาดไปตามแขนมาด้วยนะเห็นปะ ถ้าจะหลบก็เดินถอยหลังมาก็ได้นะครับ มาอีกแล้วฟึบเห็นนะ <laughs> อุ้ยโอ้โหเต็มๆเลยมันเล่นมุมอับ เนี่ยล้มเลยครับผม มาอีกแล้วฟึบ ฟึบเดี๋ยวสองทีเลยครับคราวนี้ ไหวปะวะ อันนี้ผมกดบัฟวิญญาณสีดำแล้วนะครับมา อันตีเลย ตึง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  โอเคครับผมก็อย่างที่เห็นนะคือ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ ก็คือก็แค่คอยหลบอะเผลอๆพลังเยอะกว่านี้เราก็ไม่ต้องหลบแล้วด้วยเราก็ยืนแท้งชนไปชิวๆไปอย่างมากก็แค่หลบเอ้ยพ่นไฟ อ๋อไม่ใช่พ่นไฟครับเป็น skill meteor ของผมเอง <laughs> เดี๋ยวมันมีพ่นไฟด้วยนะคือ ดูบริเวณปากมันอะเดี๋ยวมันจะมีแบบไฟลุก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 แล้วก็พยายามนะครับไปหลบในที่ที่มันไม่ได้โจมตีนะครับคือมันจะหันหน้าไปก่อนเสมอเห็นไหมเวลามันทุบเห็นไหมครับมันจะหันหน้าไปทิศทางที่มันจะโจมตีนะครับ ยกเว้นถ้ามือกวาดเนี่ยถ้ามือกวาดเนี่ยมันจะกวาดหมดนะครับนี่ก็ต้องเก็บเกจแล้วก็คอยหลบให้ดีๆก็แล้วกันเนาะเนี่ยมือกวาดแล้ว เสียดายหมุนมุมกล้องมากกว่านี้ไม่ได้ครับแล้วเราก็เข้าไปข้างหลังบอสไม่ได้ครับตีได้แค่ครึ่งหน้าของบอสเท่านั้นเอง หวังว่าจะจบเร็วเนาะผมเข้ามาตอน 2 ทุ่ม 9 นาทีนะครับเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือดูใกล้ๆแบตเตอรี่ได้นะครับด้านซ้ายล่างเนาะมันจะมีเลเวลของเราใช่ไหม EXP สัญญาณ Wi-Fi แบตเตอรี่แล้วก็เวลาใช่ไหมครับผมเข้ามาตอน 2 ทุ่ม 9 นาทีนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าตอนจบเนี่ยกี่นาทีเพราะฉะนั้นสำหรับการตีบอสก็มีแค่นี้แหละคอยหลบให้ดีนะครับแล้วก็เก็บเกจนะครับใช้ skill ulti เรื่อยๆครับผมถ้าเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวก็อย่าลืมกดยาด้วยกันแล้วกันเอายาใหญ่มาเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มีแค่นี้ผมขอตัดฉากเลยนะมันไม่มีอะไรแล้วล่ะ <laughs> นะ โอ้นี่ไงมันพ่นไฟโอ้โหตายเลย หนีไม่ทันเกตโดดหลบหมด แต่เกิดใหม่ได้ไม่เป็นไรตายก็ช่างมันเกิดใหม่ได้ครับ <laughs> เซ็งเลย คือเห็นมันพ่นไฟแล้วใช่ไหมบรรยากาศเป็นแบบเมื่อกี้แหละ คือถ้าเกิดเกตหลบไม่พอก็เจ็บ ยันตายเลยครับผมเพราะว่า teleport ออกมาไม่ทัน ก็ขอให้ภาวนาให้หลบได้ก็แล้วกันครับเพิ่งเคยโดนนะเนี่ยเล่นมาตั้ง หลายวันแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ยไม่โจมตีเราอ๋อลืมเปิดบอท <laughs> เวลาตายต้องเปิดบอทใหม่ด้วย ทุบจังเลย มันหันหน้าไปทางขวาสงสัยมันท่าใหญ่ขวาแน่เลยอุ้ยเกือบไม่ทัน มือมาแล้วเงียบ เงียบ ทุบปัง อีก3หลอดเองสู้ๆนิดเดียว มันหันหน้ามาทางนี้แล้วพี่ก็หนีดิ เฮ้ยทำไมไม่ไปวะไปดิไปดิเดินดิ อุ้ยโอ้เต็มเต็มเลยแสดงว่ามันล็อกผมไง เดินมาแล้วมันก็ตามอยู่ แมปอ้อย ไม่ไปสักทีวะ กดยาเองก็ได้แมนนวลไป แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาใช้ skill heal เราจะได้รับผลไปด้วยนะ คืออย่างตัวผมอ่ะเวลา heal อ่ะมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าคนที่อยู่ใกล้ๆผมอ่ะเลือดมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ จริงๆด้วยเนี่ยมันเล็งผมยิงด้วยว่ะมันทุบใส่ผมตลอดเลย มาแกะเอ้ยคราวนี้ทุบไอ้ warrior ด้านขวานี่คราวนี้ทุบผมละหลบดิใช้ skill อยู่หลบไม่ทันครับเวรกรรมล้มเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วถึงเราจะใช้ skill อยู่เราก็ teleport ได้นะทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ ทุบผมอีกแล้วนั่นไง หลบได้ครับรอบนี้ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ใต้แขนมันก็ตาม เฮ้ยไฟมาว่ะไฟใครดูก่อนไฟใคร <laughs> ถ้าเป็นไฟผมก็ช่างมันอุ้ยโอ้โหแค่เดินเข้ามาโดนอีกครับ เร็ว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 อีกหลอดเดียวนิดอีกหลอดนึงอีกนิดนึง แอบหลังเสากัน โดนตบให้โคตรเบื่อเลยมันชอบตบฟุบฟับฟุบฟับไอ้เก็บเกรดหลบไว้ก่อนดีกว่า มับ ทุบใคร ทุบผมสินะ เต็มเต็มครับผม เฮ้ยหลอดสุดท้ายแล้ว เฮ้ยมันชาร์จไฟแล้วว่ะ อุ้ยโอ้โหเกือบไป ดีนะมันตีคนอื่น มา Meteor อุ้ยโอ้โหเต็มเต็มแลกกันไป มันก็ทุบผมผมก็ Meteor ใส่มัน เลยครึ่งหลอดเว้ยครึ่งหลอดหลอดสุดท้าย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอ้ยมาทุบผมอีกแล้ว เหวี่ยงทำไมโอ้ยังหลบไม่พ้นอีกไม่เป็นไรถ้าเหวี่ยงแขนไม่ค่อยแรงครับ แต่ต้องระวังที่มันคอมโบตามมาอีกนิดเดียวอึดใจเดียว เรียบร้อยไหมเรียบร้อยได้แล้ว ระเบิดไป ใช้เวลาไป21นาทีครับวันนี้เทียบกับเมื่อวานแล้วเร็วกว่าเดิม4นาทีครับผม นี่ขนาดตายไปรอบแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูของกันนะครับว่าจะได้ของดีๆกับเขาไหม โอ้ ดาบม่วงอันเดียวเองน่าเสียดายครับถามว่าดีไหมจริงๆระดับผมเนี่ยมันไม่ควรเป็นของม่วงเลยไงมันควรจะมากกว่าม่วงอ่ะก็คือพวกทองส้มอะไรอย่างนี้ คือได้ของม่วงมาก็เท่านั้นก็เอาไปขายทอดตลาด <laughs> เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าของที่ผมใช้มันก็นะเป็นของม่วงหมดแล้วนะครับทีนี้เราจะเข้าไปอีกก็เข้าไปไม่ได้แล้วนะก็คืออย่างที่บอกก็คือเนี่ยเห็นไหมครับวันละครั้งนะครับก็คือเวลา 2 ทุ่มของเซิร์ฟเวอร์คือ 6 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะมันหมดกี่โมงก็ใครรู้ก็บอกหน่อยกันละกันครับโอเคอันนี้คือดาบที่ผมได้มาเนาะบวกความเร็วในการโจมตี 2% ความเร็วอีก 1.5% ซึ่งดาบที่ผมใช้อยู่เป็นบวกความเร็วในการโจมตี 3% ก็ ขายเลยละกันนะอันนี้เป็นคีย์ลัดถ้าเกิดอยากจะขายลงทอดตลาดนะครับไอ้ตรงข้างๆถังขยะเห็นไหมกดเลยป้าบมันจะวาร์ปมาที่ระบบประมูลนะครับแล้วมันก็บอกว่าดาบเล่มเนี้ยเขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ย 280,000 ถึง 340,000 นะครับแล้วก็กดแท็บสุดท้ายเลยเนาะ แล้วก็ ให้กดช่องว่างที่เป็นรูปบวกนะแล้วก็ใส่ของที่เราต้องการขายเข้าไปแล้วเราก็เลือกราคาเห็นไหมครับว่าจะเลือกราคาไหนผมเอาเลือกราคาต่ำสุดแล้วกันเสร็จแล้วกดด้านขวาล่างเลยแค่นี้เองจบมันก็จะไปขายอยู่นะครับทีนี้ของที่ขายออกมันก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินขึ้นมาหรือเราจะกดปุ่มด้านซ้ายล่างก็ได้เป็นการรับเงินทั้งหมดเห็นไหมครับเนี่ยผมขายของออกไป2ชิ้นได้ 170,000 อะไรอย่างงี้นะครับนี่คือเป็นการระบบประมูลขั้นต้นนะฮะ นั่นแหละผมจะชอบขายของสีม่วงขึ้นไปไง นะถ้าเกิดเป็นของสีน้ำเงินผมก็เอาให้วิญญาณผมกินนะวิญญาณผมก็จะเวล100ละอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวเห็นไหมครับอีกอึดใจเดียวก็จะเวล100ละนะครับเฮ้ยจริงๆไปถอนของจากประมูลมาให้วิญญาณเวล100ก่อนก็ดีนะจะได้มี skill ulti อีกท่าหนึ่งไงคือตอนนี้มีแค่2ท่านะ buff ท่าหนึ่งแล้วก็พายุน้ำแข็งท่าหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเลเวล100จะมีใหม่อีกท่าหนึ่งเองโอเคครับก็สำหรับบรรยากาศของคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะบรรยากาศของการตีบอสตัวแรกที่ออกมานั่นเองครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันแล้วกันครับบ๊ายบายครับ